สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเจลีก จูบิโลเวตาพ่ายวิสเซลโกเบ ศูนย์ประตูต่อสอง ซากันโตสุพ่ายนิงาตะ หนึ่งประตูต่อสอง อวิปาฟุกุโอกะเสมอคอนโซเลซัปโปโร ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โชนันเบเมเล่พ่ายคาวาซากิฟอนตาเลส หนึ่งประตูต่อสอง เซเรโซโอซาก้าเสมอ เอฟ ซี โตเกียว สองประตูต่อสอง และมาชิดะเชเวียเสมอกัมบะโอซาก้า หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลไทยลีก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะโปลิศเทโร หกประตูต่อสอง ประจวบ เอฟ ซี ชนะขอนแก่นยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ การท่าเรือ เอฟ ซี เอาชนะตราดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ และเชียงรายยูไนเต็ดพ่ายลำพูนวอริเออร์ ศูนย์ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลไทยลีกสอง คาตอมยูไนเต็ดเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดขอประทานครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่ง แพร่ยูไนเต็ดชนะพัทยายูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ ดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี ชนะลำปาง เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ อยุธยายูไนเต็ดเสมอสมุทรปราการซิตี้ สองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน สตุตการ์ดเสมอโคโลน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ยูนิโอนเบอร์ลินเสมอไฮเดนไฮม์ สองประตูต่อสอง โบรุสเซียมิเชนกลัดบัคชนะโบคุม ห้าประตูต่อสอง แวร์เดอร์เบรเมนเสมอดาร์มสตัด หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และบาเยิร์นมิวนิกชนะอาร์เบไลซิก สองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลซาอุดิลีก อันไตอีพ่ายอันอาลี หนึ่งประตูต่อสี่ และอันฮาซิมเสมออันคาลิส ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ฮัลซิตี้เสมอเวสต์บรอมวิชอัลเบียน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เชฟฟิลด์เวนเดย์ชนะบริสตอลซิตี้ สองหนึ่ง ซันเดอร์แลนด์พ่ายสวอนซีซิตี้ หนึ่งสอง วัตฟอร์ดพ่ายฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ หนึ่งสอง อิปสวิชทาวน์ชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ สามหนึ่ง คาร์ดิฟซิตี้ชนะสโต๊กซิตี้ สองหนึ่ง แบล็กเบิร์นโรเวอร์เสมอนอริชซิตี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มิดเดิลสโบรพ่ายพีมัตไป ศูนย์สอง ควีนพาร์คเรนเจอร์ชนะรอตเธอร์แฮมยูไนเต็ด สองหนึ่ง และเซาท์แฮมป์ตันพ่ายมิลวอล หนึ่งสอง ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซัสโซโอโลพ่ายเอมโปลี สองสาม ซาแลนิตาน่าพ่ายมอนซา ศูนย์สอง และเจนัวชนะอูดิเนเซ่ สองศูนย์ ผลฟุตบอลลีกเดิร์ฝรั่งเศส ไซเตียนชนะอาเนซี่ สองหนึ่ง เถาวันอูเอสเสมอปารีส เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์ เกนนัมบอลฟู้ดพ่ายโป เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง กงกาโน่พ่ายลาวันลัว หนึ่งสาม ทัวร์พ่ายดันแคก หนึ่งสอง วาลงเซียนพ่ายโรเดล ศูนย์สอง โอแซเสมอบาเตีย หนึ่งหนึ่ง บอกโดชนะเกงกอง หนึ่งศูนย์ และอายักซิโอเสมออาเมียง ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน ลาซิ่งซานันเดชนะเลกาเนส สองหนึ่ง เออีบาพ่ายเอสปันยอน สองสาม วิยาเรอัลบีเสมอเรียซารันโกซา ศูนย์ศูนย์ ส่วนคู่ระหว่างเลบันเต้กับ เอฟ ซี อันดอร่าเลื่อนการแข่งขัน ผลฟุตบอลลีกา สอง เยอรมัน ออสนาบุกชนะฮันโนเวอร์ หนึ่งศูนย์ ไกเซอร์ซาเทิร์นพ่ายคาสคู ศูนย์สี่ ไอทาบาชวายเสมอแฮร์ธ่าเบอร์ลิน หนึ่งหนึ่ง และมาร์คเดนบวกชนะชาลเก้ ศูนย์สี่ สามศูนย์ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย บี อิตาลี ฟอรัสปิซาโลพ่ายอัสโคลี ศูนย์หนึ่ง ชูเจโรชนะบาลี่ หนึ่งศูนย์ เคโมนิเซ่เสมอปาเลโม สองสอง เบชชาเสมอเรจิน่า ศูนย์ศูนย์ ซินตาเดล่าพ่ายคาตาซาโล หนึ่งสอง ปีซ่าพ่ายเวเนเซีย หนึ่งสอง เตนาน่าเสมอลาสโก ศูนย์ศูนย์ และโคโมเสมอปาม่า หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ชิพของสกอตแลนด์ ฮิเบเนียนเอาชนะดัน ดี เอฟ ซี สองหนึ่ง คิมานอกชนะอาบดีน สองศูนย์ กลาสโกเรนเจอร์เอาชนะฮาร์ตออฟมิดเทียน ห้าศูนย์ ลอร์ดเคาน์ตี้เอาชนะลิวิงตัน สามสอง และเซนต์เมเลนเอาชนะเซนต์จอห์นสโตน สองศูนย์ ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ แคมบริดจ์ยูไนเต็ดพ่ายพีเตอร์โบโล ศูนย์หนึ่ง บาร์ลี่ชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ สองหนึ่ง ชาลตันเสมอพอร์ตสมัธ ศูนย์ศูนย์ สตีฟเนตชนะวีคอม หนึ่งศูนย์ เรดดิ้งพ่ายชูวิลลี่ สองสาม พอร์ตเวลพ่ายลินคอนซิตี้ไป ศูนย์สอง ออกฟอร์ดยูไนเต็ดพ่ายเลตันโอเรียน หนึ่งสอง เอ็กเชสเตอร์ซิตี้เสมอพีวูดทาวน์ หนึ่งหนึ่ง เบอร์ตันพ่ายนอร์ทแฮมตัน ศูนย์สอง วิตอลโรเวอร์ชนะคาร์ไลยูไนเต็ด สองหนึ่ง และแบล็กพูลเอาชนะโบตัน สี่หนึ่ง ผลฟุตบอลลีกทูอังกฤษ ชาร์ตันเสมอโคเชสเตอร์ หนึ่งหนึ่ง สต็อกพอร์ต เสมอสวีดอนทาวน์ ศูนย์ศูนย์ นอร์ทเคาน์ตี้พ่ายคูเล็กซานดา หนึ่งสาม มอร์แคมเสมอกิมบี้ทาวน์ หนึ่งหนึ่ง มิลตันคินดอนชนะนิวพอร์ตคันที่ สามศูนย์ เมนฟิลด์ชนะซัลฟอร์ดซิตี้ ห้าหนึ่ง ฮาโลเกตทาวน์พ่ายวอร์ซอ ศูนย์สอง จิลลิงแฮมชนะเล็กแฮม หนึ่งศูนย์ ฟอเรนกรีนชนะทันเมียโรเวอร์ หนึ่งศูนย์ ดอนคาร์เตอร์โรเวอร์ชนะ เอฟ ซี เวนดัน หนึ่งศูนย์ คู่ระหว่างแบโลกับแบนฟอร์ดซิตี้เลื่อนการแข่งขัน และเอ็กกิงตันพ่ายคอรีทาวน์ ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายฟูแล่ม หนึ่งสอง คริสตัลพาเลซชนะเบอร์ลี่ สามศูนย์ ไบรตันเสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง แอสตันวิลล่าชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สี่สอง บอร์นมัธพ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์หนึ่ง และอาร์เซนอลชนะนิวคาสเซิล สี่หนึ่ง ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน กรานาดากับบาเลนเซียเลื่อนการแข่งขัน บาร์เซโลนาชนะเกตาเฟ่ สี่ศูนย์ อาราเบสเสมอมายองกา หนึ่งหนึ่ง และอามาเรียเสมอแอตเลติโกมาดริด สองสอง ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ลอริยองพ่ายน็องต์ ศูนย์หนึ่ง และสตาร์บุกพ่ายแบด ศูนย์สาม ผลฟุตบอล เอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์ อาร์ เค ซี วักไว้พ่ายฟอร์ทูน่าซิตาร์ ศูนย์หนึ่ง พี อี สโวพ่าย พี เอส วี ไอโอเฟน หนึ่งเจ็ด และ เอ็น เอ ซี ไนมาเกนชนะสปาร์ตารอตเทอร์ดัม สองศูนย์ ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกี เคซีริสเปอร์เอาชนะอันคาราคูซู สามสอง กาเซนแตบพ่ายอิตันบูบรัสเซีย ศูนย์สอง คอนยาสเปอร์เอาชนะฮาไทสเปอร์ สองศูนย์ และเฟเนบาเช่เอาชนะคาซิมปาซ่า สองหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ